สวัสดีนะฮะนักเรียนชั้นม.1 นะฮะ อันนี้เป็นโจทย์ต่อจากในชีตที่เราเรียนไปเมื่อคลิปที่แล้วนะฮะ เด็กๆเตรียมชีตขึ้นมาแล้วก็จดต่อได้เลยคราวนี้เด็กๆระวังนิดนึงนะลูกนะคือเท่าที่ทราบมาก็คือเหมือนเด็กๆนั่งเปิดบางคนเปิดดู YouTube ก็จริงแต่ว่าเหมือนเปิดแล้วผ่านไปเฉยๆนะฮะคือจริงๆแล้วจุดมุ่งหมายของการเรียนทาง YouTube นี่คืออยากให้จดตามไปด้วยคือฟังคำอธิบายไปด้วยและเด็กบางคนนี้ก็ฉลาดมากก็คือ ปรอ ข้ามไปเลยแล้วไปดูเปิดเฉลยทีเดียวคราวนี้ไอ้ตอนที่ดูเฉลยทีเดียวอ่ะเด็กๆก็อาจจะเห็นเป็นแค่ตัวหนังสือแต่ว่าอยากให้ลองฟังคำอธิบายในแต่ละหัวข้อด้วยนะลูกนะแต่ละโจทย์แต่ละข้ออ่ะมันจะมีประโยชน์มากจริง มาดูข้อที่7ค่ะอัตราส่วนของอายุ A ต่อ B เป็น4ต่อ5อัตราส่วนของอายุ B ต่อ C เป็น3ต่อ7ถ้า A มีอายุ18ปีโจทย์ถามว่า B และ C จะมีอายุคนละกี่ปี ถ้าเกิดว่าเด็กๆลองสังเกตดูนะฮะโจทย์อันนี้มันมีวิธีทำก็คือมันให้อัตราส่วนมา2อัตราส่วนคือ4ต่อ5แล้วก็3ต่อ7ใช่ไหมฮะมีอายุมีคน3คนเพราะฉะนั้นสิ่งที่เด็กๆจะต้องทำก็คือต้องทำอะไรก่อน เชื่อมอัตราส่วนนั่นเอง งั้น ครูน็อตเขียนเป็น A ต่อ B ต่อ C นะฮะ A ต่อ B คือ4ต่อ5 4ต่อ5 B ต่อ C ก็คือ3ต่อ7เนาะ ขีดเส้นใต้สักหนึ่งเส้นเนาะสวยๆ งั้นตัวที่เชื่อมก็คือ B ถูกไหมลูก B คือ5กับ3 5กับ3คอรนอก็คือ15ถูกไหมงั้น5จะทำให้เป็น15คูณอะไรก็ไปลูกคูณ3คูณ3ตัวเดียวน้อยใจลูกต้องคูณตลอดเวคูณ3ข้างล่าง ส่วน3ตัวข้างล่างต้องคูณอะไรคะคูณ5ถูกไหมลูกเพราะฉะนั้นสิ่งที่หนูจะได้ก็คือได้เป็น4คูณ3เป็น12ต่อด้วย5คูณ3เป็น15ต่อด้วย7คูณ5เป็น35นี่คืออัตราส่วนที่เราเชื่อมแล้วนะฮะแต่คราวนี้โจทย์ข้อนี้มันไม่ได้ถามแค่นี้มันถามว่าถ้า A มีอายุ18ปี A มีอายุ18ปีแล้ว B กับ C จะมีอายุเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นค่ะ A อายุ18ปีใช่ไหมคะงั้นเราก็ลากลงมา ตรงนี้ คิดเป็น18ปี เหมือนเดิมลูก12เปลี่ยนเป็น18ถ้าหนูนึกเลขไม่ออกว่าจะใช้เลขอะไรคูณคุณน็อตบอกแล้วให้คูณด้วยของใหม่หารด้วยของเก่าของใหม่ก็คือ18ของเก่าคือเลขอะไรคะ12เด็กๆอาจจะตัดทอนก่อนก็ได้นะลูกตัวเลขจะได้ง่ายขึ้นแม่6แล้วกันนะ6 3 18 6 2 12พูดง่ายคือหนูคูณด้วย3ส่วน2เข้าไป15คูณ3ส่วน2นะคะก็เป็น45หาร2คำตอบคือ 22.5 ปี ต่อมาลูก35คูณ3แล้วหารด้วย2คำตอบก็คือ 52.5 ปีครับ ดังนั้นคำตอบของเราก็คือตัวนี้ลูก 22.5 และ 52.5 ปี หรือถ้าเกิดใครอยากจะตอบแบบไฮโซนิดนึงก็เป็น 22 ปี 6 เดือนกับ 52 ปี 6 เดือนก็ได้แล้วแต่นะคะโอเคข้อนี้จบนะคะ ขอย้ำอีกรอบนึง คุณน็อตอยากให้เด็กๆฟังคำอธิบายด้วยไม่ใช่อยู่ดีๆก็ข้าม YouTube มาแล้วเสร็จแล้วก็ มานั่งเขียนเฉลยลงไปเลยมันก็ได้ประโยชน์นะคะแต่มันได้ประโยชน์ไม่เต็มที่นะฮะ ต่อมาโจทย์ข้อที่8ค่ะเขาบอกว่าอัตราส่วนปัจจุบันโทษทีค่ะปัจจุบันอัตราส่วนของอายุกุ๊กและกั้งเป็น4ต่อ5อีก8ปีข้างหน้าอัตราส่วนของกุ๊กและกั้งจะเป็น6ต่อ7จงหาอายุปัจจุบันของกุ๊กและกั้งคราวนี้โจทย์แบบนี้ค่ะลูก ต้องฝึกทำฝึกทำเพราะว่าโจทย์แบบนี้มันจะเป็นโจทย์ที่มันจะมีความ ยากขึ้นมาอีกหนึ่งระดับ แต่ต้องลองทำดูนะลูกปัจจุบันอัตราส่วนงั้นคุณน็อตให้เป็นปัจจุบันก่อน ปัจจุบันเนี่ยอายุกุ๊กต่อกั้งเป็น4ต่อ5ดังนั้นแปลว่า กุ๊กเนี่ยไม่ใช่กุ๊กอายุ4ขวบและกั้งอายุ5ขวบไม่ใช่ถูกไหมมันคือ 4x ปี กำหนดมา x คือตัวเลขที่มาคูณกันและเหมือนกันนะฮะ เราจะต้องหา x ให้เจอก่อนต่อมากั้งของเราก็คือ 5x ปีนี่ ต่อมาค่ะ โจทย์บอกว่าอีก8ปีข้างหน้าอีก8ปีข้างหน้า เพราะฉะนั้นคุณน็อตก็จะเขียนว่าเป็น8ปีข้างหน้านะฮะ8ปีข้างหน้ามันเป็นอนาคตใช่ไหมฮะอนาคตอายุควรจะเป็นยังไงลูกมากขึ้นไม่มีอนาคตอายุไม่ลดลงนะคะลูก เพราะฉะนั้นกุ๊กก็ต้องอายุเดิม 4x ปีช่างมันนะ 4x ปีก็เป็นตัวเลขในตัวเลขหนึ่งนั่นแหละช่างมัน เราก็บวกไปอีก8นะฮะงั้นแปลว่ากุ๊กจะอายุ 4x บวก8ปีส่วนกั้งเป็นไงคะลูกเดิมอายุ 5x ปีใช่ไหมคะบวก8ปีไปข้างหน้าก็เป็น 5x บวก8ปี ดังนั้นโจทย์บอกว่าอายุของกุ๊กและกั้งอีก8ปีข้างหน้าอัตราส่วนจะเป็น6ต่อ7เพราะฉะนั้น คุณน็อตก็เอากุ๊ก ส่วนด้วยกั้ง 4x บวก8หารด้วย 5x บวก8เท่ากับ6ส่วน7งงไหม หนูต้องสร้างสมการขึ้นมาก่อนอีกทีนึงนะคะก่อนที่เราจะไปคำนวณตัวเลขเดิมเนี่ยปัจจุบันกุ๊กอายุ4ส่วนกั้งอายุ5ส่วนคุณน็อตก็เลยเอา x คูณเข้าไปทั้งคู่ x คือตัวเลขที่เหมือนกันแล้วคูณเข้าไปแล้วได้อายุที่แท้จริงออกมากุ๊กปัจจุบันอายุเลยเป็น 4x ปี กั้งคืออายุ 5x ปี คราวนี้โจทย์มันใช้คำว่า 8 ปีข้างหน้า 8 ปีข้างหน้าอายุของคนเรามันก็ต้องเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นอายุกุ๊กก็จะกลายเป็น 4x บวก8และกั้งก็จะกลายเป็น 5x บวก8อัตราส่วนเป็น6ต่อ7อัตราส่วนคือเศษส่วน แล้วก็เขียนเป็น 4x บวก8หารด้วย 5x บวก8เท่ากับ6ส่วน7อันนี้จะง่ายนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมานั่งแก้สมการกันนะคะ เด็กม.1 ก็อาจจะถ้าจำได้นะ ในการแก้สมการอย่างนี้เราคูณไขว้จะง่ายกว่า ในการคูณไขว้ใส่วงเล็บด้วยนะลูกนะ อย่าเพิ่งคูณเปิดเข้าไปนะ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ 7 วงเล็บเปิด 4x บวก8เท่ากับ 6 วงเล็บเปิด 5x บวก8โอเคไหม ใส่แบบนี้ไปก่อนไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ เสร็จแล้วค่ะ เอาคูณเปิดเข้าไปทั้ง2ตัวเนาะ7คูณ4เป็น 28x บวก7คูณ8เป็น 56 เท่ากับ6คูณ 5x เป็น 30x บวก6 8เป็น 48 มีตัวแปรอยู่2ฝั่ง มีตัวแปรอยู่2ฝั่งทำยังไงลูก เราย้ายให้มันไปอยู่ฝั่งเดียวกันในที่นี้ ถ้าย้ายให้ง่ายหน่อยก็เอา 30x อยู่กับที่เนาะ28 เป็นบวกย้ายมาเป็นลบใช่ไหมคะลูก ต่อมา 56 อยู่กับที่ค่ะ 48 เป็นบวกย้ายมาเป็นลบ 30x ลบ 28x กลายเป็น 2x เท่ากับ 8 เพราะฉะนั้น x เดียวของเราย้าย 2 ไปหารคำตอบคือ 4 แต่นี่ไม่ใช่คำตอบ นี่ไม่ใช่คำตอบ เพราะว่าสิ่งที่เราได้คือเราได้แค่ว่า x ของเราเป็นเลขอะไรคะ เลข 4 แต่โจทย์ถามว่าเพราะฉะนั้นอายุปัจจุบันของทั้งคู่เท่าไหร่ เพราะฉะนั้น ปัจจุบัน ย้อนกลับไปดูนิดนึงนะคะ กุ๊กอายุนะคะกุ๊กอายุเขาบอกว่าเรากำหนดว่ากุ๊กอายุเท่าไหร่ลูก 4x ปี 4x เพราะนั้นเราแทน x เป็นเลขอะไรคะ เลข 4 4คูณ4เป็น 16 ปีลูก ต่อมากั้งค่ะ กั้งเท่าไหร่คะลูก 5x เพราะฉะนั้นเราแทน x เป็นเลข 4 ก็คือ5คูณ4เท่ากับเท่าไหร่คะ 20 ปีนั่นเอง โอเคนะ ไม่ยากเท่าไหร่ค่ะกุ๊กอายุ 16 และกั้งอายุ 20 ปีทำบ่อยๆ ทำบ่อยๆ โจทย์แบบนี้ฝึกทำบ่อยๆ นะฮะ ข้อต่อมาค่ะ ข้อที่ 9 ชาย 20 คนทำงานอย่างหนึ่งเสร็จในเวลา 45 วัน ไม่ต้องสนใจนะว่างานอะไร ไม่ต้องคิดเยอะค่ะ มีผู้ชาย 20 คนเนี่ยทำงานอย่างหนึ่งเนี่ยเสร็จในเวลา 45 วัน ถ้าต้องการทำงานให้เสร็จในเวลา 30 วันจะต้องเพิ่มคนงานอีกกี่คน โจทย์ข้อนี้เด็กๆขาโจทย์ข้อนี้เขาเรียกว่าสัดส่วนแบบผกผัน จดไปด้วยนะลูก จดไปด้วยนะเขาเรียกว่าสัดส่วนแบบผกผันคำว่าสัดส่วนแบบผกผันหมายความว่าอย่างไรตัวอย่างเช่นคือสมมติเรามีผู้ชาย20คนเนี่ยงานชิ้นนี้จะเสร็จในเวลา45วันแต่ถ้าเกิดว่าคุณน็อตเพิ่มผู้ชายไปอีกสัก50คนแปลว่างานเนี่ยมันจะต้องเสร็จเร็วขึ้นถูกไหมคะเพราะว่าเราเพิ่มคนงานมากขึ้นน่ะ จากเดิม45วันอาจจะเหลือ25วันก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณน็อตลดจำนวนคนงานลง เป็นผู้ชาย5คนอย่างเงี้ยโอ้โหนั่นน่ะอาจจะ100วันกว่าจะเสร็จอย่างนี้เขาเรียกว่าสัดส่วนแบบผกผัน โจทย์แบบนี้หนูจะเจอในกรณีเช่นแบบว่าสมมติมีอาหารมีคน7คนกินอาหารได้ทั้งหมด10วันแต่ถ้าเกิดคนมันเพิ่มขึ้นเป็น12คน อาหารจะกินหมดกี่วันมันก็ต้องน้อยกว่า10วัน ถ้าเกิดใครงงนะคะเดี๋ยวเจอหน้ากันตอนเรียนอย่างเป็นปกติเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะคะไม่ต้องซีเรียสนะ ดังนั้นโจทย์แบบนี้ลองดูเทคนิคในการทำโจทย์แบบนี้นะคะเราใช้เทียบบัญญัติไตรยางศ์ง่ายกว่า สิ่งที่โจทย์ถามคือถ้าต้องการทำให้งานเสร็จในเวลา30วันจะต้องเพิ่มคนงานอีกกี่คน เพราะฉะนั้นโจทย์ถามคนงานใช่ไหมคะจำนวนคนเราเทียบบัญญัติไตรยางศ์สิ่งที่โจทย์ถามไว้ทางขวามือเพราะฉะนั้นดูตรงนี้ค่ะ45วัน45วัน ใช้คนงาน20คน เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการให้มันงานมันเสร็จในเวลา30วัน เราจะใช้คนงานกี่คนโดยปกติแล้วปกติฟังให้ดีนะคะ เราจะเอา30คูณ20เอาเฉียงเฉียงเนี่ยคูณกันแล้วหารด้วยตัว45แต่ในข้อนี้มาเป็นสัดส่วนแบบผกผันวิธีทำเราให้เอาตัวบรรทัดเดียวกันคูณกันก่อนแล้วหารด้วย30อีกรอบหนึ่งนะคะ ข้อนี้เป็นสัดส่วนแบบผกผันเพราะฉะนั้นวิธีคิดก็คือให้เอาบรรทัดเดียวกันคูณกันก่อนแล้วหารด้วยตัวที่เหลือ มันก็จะกลายเป็น45คูณ20แล้วหารด้วย30คิดเลขแบบชิวๆ0ตัด0 3 1 3 3 5 15 15คูณ2เป็น30คน แต่นี่ไม่ใช่คำตอบทำไมถึงเป็นคุณน็อตถึงบอกว่าไม่ใช่คำตอบเพราะโจทย์ถามว่าต้องเพิ่มคนงานกี่คนเดิมคนงาน20เพราะฉะนั้นต้องเพิ่มคนงาน ก็คือเอา30ลบ20คำตอบก็คือ10คนนั่นเองค่ะ โจทย์3ข้อไม่ยากเท่าไหร่ แต่ต้องฝึกทำนะลูกนะขอบอกว่าต้องฝึกทำเพราะโจทย์ที่เตรียมมาให้เนี่ยเป็นโจทย์ที่ คุณลูกควรจะรู้ต่อมาค่ะ ขอขึ้นนิดนึงนะลูกนะเดี๋ยวเราจะเรียนสดต่อไปเป็นออนไลน์ขอโทษทีครับเป็นออนไลน์แบบโดยใช้โปรแกรมซูม เขาบอกว่าจงเขียนอัตราส่วนต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปของร้อยละนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะมาอยู่ในคำว่าร้อยละนะคะขอทวนนิดนึงก่อนนะคะคำว่าร้อยละเนี่ย ในคำว่าความหมายของคำว่าร้อยละสมมุติว่าคุณน็อตใช้คำว่าร้อยละ5ร้อยละ5ถ้าเราเขียนเป็นเปอร์เซ็นต์สวยๆก็คือ 5% ถูกไหมลูก เนาะความหมายด้วยกันร้อยละ5ก็คือ 5% ถ้าเราเขียนก็คือ5ส่วน100หรือถ้าเราเขียนอีกแบบหนึ่งก็คือ5ต่อ100เอาใหม่ คำว่าร้อยละ13ร้อยละ13ก็หมายถึงอะไรลูก 13% หรือมันคือ13ส่วนอะไรลูก100หรือ13ต่อ100โอเคไหม นั่นแปลว่าทั้งหมดที่เราเขียนใช้เครื่องหมายเท่ากับคือความหมายเดียวกันหมดเลยแปลว่าเราทำให้เป็นร้อยละคือส่วนต้องเป็นร้อย เนี่ยส่วนต้องเป็นร้อยถึงจะใช้คำว่าร้อยละ นะฮะเพราะฉะนั้นเราย้อนกลับมาดูข้างบน ย้อนกลับมาดูข้างบน ข้อ1 10ส่วน100ทำให้เป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมฮะทำให้อยู่ในรูปร้อยละ10ส่วน100มาส่วนร้อยแล้วใช่ไหมลูก เราก็คำตอบของเราก็คือร้อยละ10ไปเลยจ้า ร้อยละ10ต่อมาข้อที่2ลูก3ต่อ4 3ต่อ4ทำให้อยู่ในรูปของร้อยละเราสามารถทำได้2วิธีลูกเราสามารถทำได้2วิธีดูนะ ขออนุญาตเขียนตรงนี้นะลูกข้อ2 3ต่อ4วิธีที่1คำว่า3ต่อ4มันคือ3ส่วน4ถูกไหม3ต่อ4มันคือ3ส่วน4เราทำให้ส่วนเป็น100เพราะฉะนั้นเราก็จะคูณ4คูณอะไรได้100คำตอบก็คือ25ถ้าเราคูณ25ข้างล่างก็ต้องคูณ25ข้างบน เท่าๆกันเพราะฉะนั้นเราก็จะได้กลายเป็นเท่าไหร่ลูก3คูณ25ก็เป็น75ส่วนด้วย100อ้าวส่วน100แล้วส่วน100แล้วคำตอบก็คือร้อยละ75โอเคไหม แต่มันจะใช้วิธีนี้ก็คือกรณีที่เรารู้ว่าตัวเลขอ่ะมันจะเป็นทำให้เป็นร้อยเป็นพันเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วิธีที่2 3ส่วน4เราไม่ต้องคูณ25ส่วน25เราคูณ100ไปเลยลูก แต่ขอย้ำนะคูณ100แค่ตัวเดียวนะไม่ต้องคูณยอดไม่ต้องคูณ100ทั้งเศษและส่วนนะครับลูก เพราะฉะนั้นตัดนะ4 1 4มี25 3คูณ25คำตอบก็คือร้อยละ75ไปเลยถ้าเขียนอย่างนี้คำตอบคือร้อยละ75ไปเลย โอเคไหม อ่ะอีกข้อหนึ่งข้อ3ลองทำดูนิดเดียวเลย ข้อ 3 ขออนุญาตลบตรงนี้ทิ้งนะลูกนะ 12.5 ต่อ 25วิธีที่ 1 หนูจดไปทั้ง 2 วิธีนะลูก 12.5 ต่อ 25 ก็คือ 12.5 ส่วนเลยคะส่วน 25 25 ทำให้เป็น100คูณเลยก็ไปลูก4ส่วน4เนาะ 12.5 คูณ 4 คำตอบก็คือ 50 ส่วน 1 ขอโทษค่ะ 50 ส่วน 100อ้าว50 ส่วน 100 ไม่ต้องตัดนะลูก เพราะว่าถ้ามันส่วน100แล้วเราก็ตอบมันคือร้อยละ 50 โอเคไหมกับวิธีที่ 2 เอา 12.5 ส่วน 25 คูณ 100 ไปเลย ขอย้ำอีกหนึ่งรอบว่าคูณ 100 แค่ตัวเดียว นะฮะ25 1 25 25 4 100 ตัดแบบนี้นะคะ แล้วก็ 12.5 คูณ 4 คำตอบก็คือ 50 คำตอบของเราก็คือร้อยละ 50 นะฮะ วันนี้เราจะพอกันแค่นี้ก่อนนะฮะ แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปต่อกันในโปรแกรม Zoom เป็นสอนออนไลน์นะคะ ขอให้เด็กๆจดตามไปด้วยนะลูกนะ สวัสดีจ้า